ค่ะ Mini Lisa กินขนม
กินขนมไหมคะ
อืม
กินขนมกันไหมคะ
ใช่
หืมจะพูดอะไร ทำอะไรคะ
พี่ฟ้าอยากนะลิซ่าน้อยอยากกินนี่
กินเยอะไม่ได้นะนะตาบวมหมดแล้วนะ
อืมแล้วก็มัน
มันอะไร
มันมันเป็น I love you
เหรอเขาเรียกอะไรนั่นนะ
På dansk ที่แบบ
เอาผดไทย ภาษาไทย
ไม่รู้
หัวใจ
หัวใจเหรอ
จ้ะหัวใจฮะอืมกินอะไร เดี๋ยวก็ตา
เอา
เดี๋ยวก็ตาบวมอีกหรอก
อืมพี่ฟ้าอยากเอาอันนี้
อืมกินน้ำตาลเยอะตาบวมนะหนูนั่นนะ
อืม
ทำไม งอนเลยสิอืมทำไมจะงอนละเทน
อยากกินนี่ นี่ นี่
อืม
เจสสิก้า
ต้องทำยังไงก่อนถ้าอยากกินฮะต้องทำยังไงก่อนถ้าอยากกิน
โม ยาย
ไม่ให้กินหรอกตาบวม
อืมพี่ฟ้าอยากเอา
อยากเอาต้องทำยังไงก่อนทุจ้าก่อน
อุจ้า
อืมอืมไม่เคยงกเลยนะกับของกินหนูอ่ะอืมไม่เคยงกเลยนะกับของกิน
โมไม้สปีเซ
อืมทำท่าน่ารักก่อนทำไงท่าน่ารักอืมว่าอย่างนั้นแหละเหรออ่ะน่ารักแล้วเหรอนั่นน่ะแม่นึกว่าหน้าเหมือนลิง ลิงน้อยอืมใช่ลิงน้อยไหม
อี
อืมอืมกินไม่ได้นะ ตาบวมนั่นน่ะ บอกว่าไม่ให้กิน
อุ้ยแล้วก็หนูบอกว่ากินได้ แล้วก็แม่ เอ็ม แล้วก็แม่
แม่ทำอะไร
ไม่รู้
พูดสิ ใครพูดไทยได้ลองพูดสิ
Mini Lisa
อืมลิซ่าพูดไทยได้หรือเปล่า
พี่ป้าจะ Mini Lisa จะกินนี่
เหรอ
อืม
ฟันผุนะอืมฟันผุนะเอ้าอืมฟันผุแน่ๆเลย
ปูหนีบอีก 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 เกือบตายมาเอาอีก ตายว่าปูหนีบ ปูหนีบอีก ปูหนีบอีก เกือบตายมาเอาอีก ไอ ตายว่าปูหนีบ